ก็คือ ก็คือว่า กลุ่มข้าราชการเจ้าพนักงานสาธารณสุขประเภททั่วไป สิบเอ็ด สายงานนะครับ มายื่นนะครับ เพื่อขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขที่มีหนังสือไปที่กพนะครับ ในเรื่องของการ ปรับตำแหน่งนะครับ ขอปรับตำแหน่งขอขอขอหลักเกณฑ์ในการปรับตำแหน่งนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือเรื่องไปอยู่ที่กพแล้วสามเดือน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราขอขอบคุณนะครับ ที่ที่ทำเรื่องให้เราแล้ว แต่ก็คือว่าที่มาวันนี้ก็คืออยากให้กระทรวงนะครับ ทำหนังสือติดตามที่กพให้เราหน่อยนะครับ เพื่อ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 ให้มันเร่งรัดภายในถ้าเป็นไปได้ก็คือภายในปีนี้นะครับ หรือว่ากันยานี้ได้ก็ยิ่งดีนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ขอบคุณคุณจิ๋มมากครับ ขอบคุณพี่ครับครับ
ทำหนังสือนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญน่ะโออยากให้ สิ่งนี้ค่ะ ขอเป็นผลงานชิ้นโบแดงเนาะของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ตบมือดังๆครับ
ที่จะผลักดันเนาะที่จะผลักดันให้ลูกๆกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้มีที่ยืนนะคะ ให้สมศักดิ์ศรีของความเป็นสาธารณสุขของประเทศไทยเราเนาะโอเคไหมคะ นะคะ ขอฝากไว้ในอ้อมใจเลยนะคะอ้อมกอดของกระทรวงเลยนะคะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เนาะ
สีฟ้าเนี่ยอยู่ในใจอยู่แล้วทุกครั้งเนี่ย
นะคะ
ลงพื้นที่ตลอดค่ะ
ใช่ครับ
ปรับแสงเอาอะเนาะ